เขาบอกว่าการกระโดดเชือกเนี่ยหนึ่งนาทีจะเผาผลาญแคลอรี่ได้ประมาณ สิบห้า แคลอรี่ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ากระโดดเชือกวันละ หนึ่งพัน ทีเนี่ยเผาผลาญไปกี่แคลและใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับผม โอเคจับเวลาฮะ
Take it like a pro, let go. Take it like it's yours, oh no. And everybody that you know, don't know. You know better, don't you? Do you feel it? Yeah, you do. Do you want it? I know you do. Never look
หัวใจวิ่งไปที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ
You got it in ya.
ให้มันอยู่ราวๆโซนสองไว้นะครับ หรือว่าโซนสามต้นๆได้
Never look back, all you gotta do is jump, let 'em know.
ครบหนึ่งร้อยฮะ ยี่สิบนาที burn แคลอรี่ไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แคลอรี่นะครับ ก็ตกนาทีละ เจ็ด แคล
I just ain't me, I'm not trying to be somebody I'm not, no, I gotta be me. And I gotta believe, and I gotta be.